สวัสดีค่ะ จินนะคะ วันนี้จินจะมา present เกี่ยวกับ BRT รถอะไรนะ ค่ะ BRT นะคะ ลักษณะมีสีเหลืองค่ะ และเขียวรูปร่างคล้ายรถเมล์ปรับอากาศสถานีอยู่ใจกลางเมืองใกล้ที่ทำงานของหลาย ๆ คนนะคะทำให้คนที่ทำงานเนี่ยเดินทางสะดวกมากขึ้น โดยจะเริ่มจากสถานีสาทรถึงสถานีราชพฤกษ์ค่ะ BRT นะคะ1เนี่ยเดินทางสะดวกเนื่องจากอยู่ที่รถติดค่ะ 2 คือประหยัดค่าโดยสารค่ะ โดยค่าโดยสารของ BRT นะคะอยู่ที่ 15 บาทตลอดทั้งสายค่ะ และ 3 รวดเร็วค่ะ มีเลนพิเศษเฉพาะ BRT เท่านั้นทำให้เดินทางได้รวดเร็ว แต่ก็ไม่ตลอดทั้งสายนะคะ บางเส้นก็ต้องใช้ร่วมกับถนนปกติรถปกติค่ะ ที่มาของ BRT นะคะ BRT เนี่ยเริ่มในปี 2548 ค่ะทำกรุงเทพเนี่ยรถติดมากๆนะคะทำให้ภาครัฐร่วมกับเอกชนสร้าง BRT ในงบมหาศาลค่ะ ในปี 2553 นะคะ เปิดให้ใช้บริการ BRT อย่างเป็นทางการ และในปี 2560 ค่ะ เกือบได้ปิดบริการเนื่องจากขาดทุนถึง 200 ล้านบาทต่อปี แต่ก็มีผู้ร้องเรียนจำนวนมากทำให้ยังเปิดอยู่ถึงปัจจุบันค่ะ BRT นะคะเหมาะกับกรุงเทพมากๆ เพราะกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองมหานครค่ะ มีผู้คนเยอะ แล้วก็ผู้คนเนี่ยทำงานที่ไม่ใช่งานเกษตรเป็นส่วนใหญ่ค่ะทำให้สะดวกมากๆในการใช้ BRT ในการเดินทางค่ะ ขอบคุณมากนะคะ